ยอดมากขอเสียงดังกับพี่เป็กกี้ ศรีธัญญาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
สนุกไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอีกรอบหนึงนะฮะ
สนุกไหมคะเนี่ย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีทางด้านนี้ฮะพี่เป็กกี้โอ้
ยินดีค่ะ
ยินดีมากๆครับผม
ระวังจมูกหายนะคะ
จริงเหรอฮะ
ค่ะกัดขาดไปหลายคนแล้วค่ะ
มันกัดได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับผมทุกคนขอเสียงดังอีกหนึ่งครั้งครับผมกับพี่วันนี้ฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เป็กกี้ครับผมวันนี้ผมมีของแจกให้พี่เพราะว่าวันนี้พี่บอกว่ามาถึงบุรีรัมย์ทั้งที
ค่ะ
ร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้ฮะต้องมีแจกของครับผมเพื่อ
ต้องแจกของด้วย เป็นของไม่ลับเนาะ
ของลับครับผมนะครับ
ของลับ
ของลับนะครับผม
ค่ะ
เอาไปก่อนลับๆคนเดียว
โอ้ยน่ารัก
น่ารักนะครับผม
ปลาโลมา
อ่ะโอเคขอบคุณแดนเซอร์ครับผมครับผมขอบคุณครับหรือว่าจะอยู่ด้วยกันก็ได้นะครับผมพอดีอยู่สองคนเป็นเหงาให้วันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่
พี่ให้พี่เหรอ
ให้พี่เอาแจกสาวๆแล้วก็หนุ่มๆครับผม
อ๋อนึกว่าให้พี่
ยัง อยากได้เหรอ
ฮะ
มาโอเค
ค่ะ
ขอถามพี่หนึ่งฮะ
ว่าค่ะ
มาบุรีรัมย์บ่อยไหมพี่
บ่อยมากค่ะ
บ่อยมากพี่
ใช่ค่ะมาแล้วก็พอลงสนามบินปุ๊บแล้วก็บินกลับเลยค่ะ
บ้าบอมานี่เลยนะครับผมมาทำอะไร มาเที่ยวสนับสนุนสายการบินเขา
ก็ อ๋อใช่ ส่วนใหญ่มาอีเวนต์นะมาอีเวนต์แต่ว่าแถวนี้ยังไม่เคยมาส่วนของเรนิต้าเนี่ยมาครั้งแรกเลย
ใช่ ครับผม
น่ารักมากๆเลยพี่น้องแบบชาวบุรีรัมย์คือน่ารักมากอันนี้ห้างอะไรนะคะเนี่ย
Taweekit Supercenter ครับ
โอ้ที่ทวีกิจนี่คนน่ารักเนาะ
ใช่
น่ารักมากเลยเอ็นดูมาก
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมให้พี่เป๊กกี้นะแจกของรางวัลดีกว่านี่เลย
เรามีกติกาไหมคะเรามีกติกาไหม
พี่ชอบเลขอะไร
พี่ชอบเลข3
พี่ชอบเลข3 อ่ะโอเคใครที่มีเลข3เนี่ยบนหน้าบัตรเครดิตอันนี้น่าจะง่ายเป็นเกมที่ง่ายสุดแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะใครที่มีหมายเลข3กี่ตัวก็ได้นะครับผมบนหน้าบัตรเครดิตกี่คนนะ10คนให้10คนครับบนหน้าบัตรเครดิตธนาคารอะไรก็ได้
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ธนาคารอะไรก็ได้นะ
ได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดแบบนี้นะครับผม
ยังไม่ต้องซื้อคอร์สก็ได้นะเอาแค่แบบว่ามีบัตรเครดิตแล้วมีเลข3อ่ะ
ใช่
บัตรประชาชนเหรอคะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
บัตรประชาชน อ่ะท่านแรก
อยากให้
อ่ะแล้วก็นะครับผมต่อจากนี้นะครับ1 2 3 7ทีละคนทีละคนอยากถ่ายเดี่ยวหรืออยากถ่ายหมู่
ชอบตัวไหนคุณชอบตัวไหนก่อน
แล้วก็เดี๋ยวขอสงวนสิทธิ์ให้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเนาะนะครับผมลูกค้าใหม่ๆนะฮะใครที่ยังไม่เคยได้ลงทะเบียนนะครับก็มารับรางวัลได้เลยครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับพี่เป๊กกี้นะฮะสนุกสนานสนุกป่ะทุกคนสนุกไหมครับ สนุกไหม1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับผมขอบคุณมากที่มอบความสุขแบบนี้นะฮะนานๆมาที
อันนี้ลูกค้าคนแรกนะ
ลูกค้าคนแรกนะครับอันนี้เป็นตัวแทนจากผู้บริหารจาก Taweekit Supercenter ด้วย
อันนี้เป็นตัวแทนของทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์เหรอคะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ไม่ได้นะฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ตัวแทนของลูกค้าทุกคนไง
แต่เป็น VVIP ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยินดีด้วยนะคะ
ครับผม VVIP
ท่านต่อมาท่านต่อมา
ท่านต่อมาข้างๆครับข้างๆ เข้ามา
เชิญค่ะอุ้ยน่ารักเลยเหมาะกับคุณผู้หญิงมาก เชิญค่ะ เชิญได้ค่ะสวยมากบัตรเครดิตมีเลข3นะคะ
ครับผม
ค่ะ มองกล้องนะคะสวยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยต่อมาตัวนี้
ครับผมเดี๋ยวต่อคิวรอต่อคิว ก่อนแม่
มันเอาตัวนี้เป็นของคุณมาแล้วค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะเชิญค่ะคุณนั่นแหละค่ะสวยมาก
ครับผม
นี่เมืองบุรีรัมย์นะใส่เสื้อกีฬานะเลิศมากนะ
คือที่นี่เขาใส่ชุดเสื้อบุรีรัมย์
เลิศมาก
กันตลอดเลย
น่ารักมากมองตากล้องนะคะที่ใส่แว่นดูเหมือนโรคจิตนะคะคนนั้นเลยนะคะ
ครับผม ที่ถ่ายไปนี่เก็บไว้ส่วนตัวแหละถือว่าไม่ส่งให้ลูกค้าสักที
น่ารักมากขอบคุณนะคะ ท่านต่อมาเชิญค่ะ
ครับผมจะ consult รับด้วยนะครับ
เดี๋ยวเล็กมอบให้นะคะอุ้ยนี่เป็นอะไรอะตัวอะไรอะไอ้ตัวเพนกวินเหรอโอ้ยน่ารักเอ็นดูมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะสนุกนะคะ
ครับผมลูกค้าจะลงข้างหน้าฮะ
โอ้ย วันนี้มีบอลเหรอคะอ๋อเลิศอ่ะ
ใช่วันนี้มีบอล
อ๋อเหรอ บุรีรัมย์เตะกับอะไรอะคะ บุรีรัมย์กับเมืองทองเหรอ
เมืองทอง ใช่
เชิญค่ะเมืองทองก็ทีมของคุณแจ็คแฟนฉันเนาะไปเชียร์บุรีรัมย์แหละ
ใช่เราต้องเชียร์บุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
บุรีรัมย์ช้างใหญ่ มาเลยครับตอนนี้กี่รางวัลแล้วฮะเหลืออีก
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
เชิญค่ะเชิญค่ะไปเชียร์บอลไหมคะเนี่ยไปเชียร์บอลไหมคะเนี่ยต้องเอาไปทำสวยต่อนะคะคิดถูกคิดถูกคิดถูกสวยมากอ่ะกดตรงนี้เอาใจยาก ขอบคุณค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะรูปหล่อสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
นี่เลย
นี่ นี่เอาไปนอนก่อนแล้วนึกถึงพี่ด้วยนะ ขอบคุณค่ะโตเร็วๆนะพี่รออยู่เซลฟี่เหรอได้
ไหนบอกชอบ60ขึ้นไง โอเค
อย่าลืมให้แม่มาซื้อคอร์สให้นะเราไม่ต้องบีบสิวอีกต่อไปแล้วนะเข้าใจไหมมาฉีดที่เลนิต้าวันเดียวยุบหมดเลยเนี่ยกดแป๊บเดียวไปโลกเชื่อพี่
ครับขอบคุณครับ
สมัยก่อนแฟนพี่ก็สิวเยอะอย่างเงี้ย
ทำไงครับพี่
กดเหมือนกัน
กดเลยนะครับผมกดสิวแหละดูทรงแล้ว
ค่ะ กดพี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
มาจ้ะ
อ่ะอีกหนึ่งรางวัลครับยังมีอีกหนึ่งรางวัล
มองกล้องตรงนู้นเลยค่ะแม่ค่ะ
ยังได้อีกหนึ่งรางวัลนะครับยังได้อีกหนึ่งรางวัล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากสุดท้าย
ใครมีหมายเลข3 ฮะ
สุดท้ายมาแล้วใครได้ไปแล้ว สุดท้ายไหนเอานี่เหรอคะอุ้ยลอยเพิ่งแบบไปฉีดมาเลยล่ะ
ฉีดสิว
ใช่อ่ะใช่เนี่ย นะเพิ่งเติมนะ
เพิ่งเติมมาเลย ผมก็เพิ่งไปจิ้มมาเมื่อวันก่อนนะฮะที่นี่ดีจริง
จิ้มเสียวเหรอคะ
จิ้มโบท็อกครับผมจิ้มโบท็อกก็อยากจะพูดอย่างอื่นอยู่
เอาไปไหนอ่ะ ไม่ได้เหรอคะ อ๋อเป็นลูกค้าอยู่แล้ว
อีกหนึ่งท่านเดี๋ยวลูกค้า
อันนี้ทำอะไรมาคุณพี่สุภมาศ ฟิลเลอร์เหรอโอ้ฟิลเลอร์ดีต้องมีหน่อยๆต้องมีขาดไม่ได้หรอกต้องมี
ของพี่เนอร์ มีไหมครับ อีกหนึ่งท่านเดี๋ยวให้โอกาสนะครับสำหรับใครที่เดินมาเนาะใครที่มีหมายเลข3มาหน้าบัตรเครดิตเดี๋ยวแจกตุ๊กตานะฮะจากพี่เบกกี้นะครับมีไหมครับนับ 10 ครับ
มีไหมอะ มีไหมอะ
ผมให้คนสุดท้ายใครที่มีแบงค์พันอยู่ในกระเป๋าตังค์10 ใบ
10 ใบเลยเหรอ พี่ยังมีแค่แบงค์500อยู่เลยอะ
มา <laughs> ที่นี่เขาพกเงินกันเป็นปึ้งเลยพี่
เหรอ
ใช่ครับผม
โอเคสวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะคุณขาเชิญ
มา ดูตรงแล้วเหมือนขึ้นมาเห็นรูปกับพี่กี้ใช่ไหม
เชิญค่ะคุณขายิ้มนะคะ ขอบคุณค่ะเป็นคนสุดท้ายด้วยสวยด้วยอย่าลืมมาทำหน้าด้วยกันนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่กี้ด้วยนะที่วันนี้เอาของดีๆนะครับมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนก็แล้วกันมาที่นี่ก็เราไม่ได้มาอยู่นานเรามาอีเวนต์นะแต่ว่าเรายังมีตัวแทนสำหรับที่นี่นะฮะเอาไปให้สำหรับแฟนๆนะฮะได้ไปกอดนอนที่บ้านนุ่มๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ได้ ค่ะ ของดีเลยขอบคุณนะคะขอบคุณที่เรนิต้าเตรียมให้
ใช่ครับผมอ่ะโอเคแล้วก็เรามาคุยกันหน่อยนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ตอนระหว่างที่โชว์อยู่พี่บอกว่าเราต้องเติมตลอดเวลาแหละจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ได้เลย ยุคนี้แล้ว
ครับ
อย่าไปกลัวว่าใครจะแซวว่าเธอไปทำหน้าเธอไปฉีดหน้าเธอไปทำศัลยกรรมไม่ต้องกลัวใครที่มีเงินทำคนนั้นน่ะรวยแล้วใครทำก็คือสวยก่อนเลยอันดับแรกนะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ยาดี
ครับ ครับ ถูกต้อง ใช่
แต่ที่สำคัญคุณต้องเลือกคลินิกที่เป็นคลินิกที่ดีหมอคือเป็นหมอที่ไว้ใจ
ครับ ครับ
โอเคนะ
ได้
ครับ
ครับเรริต้าคลินิกนะครับ
มีใบศัลยแพทย์อะไรพวกนี้ต้องดูให้ครบแต่ถ้าเกิดว่ามันยากเย็นอะไรอ่ะให้บอกเลยว่าที่เรนิต้านี่แหละเขาคัดสรรคุณหมอมาให้แล้วคัดสรร
กับเป็กกี้ศรีธัญญานะครับวันนี้ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายของ
ใช่
ยามาให้แล้วการ
รายการไลฟ์สดใน
ใช่
ฉีดหน้าในยุคนี้นะคือเราสวยในแบบฉบับของเราคนยุคนี้จะไม่แก่ละ
วันนี้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ จบแล้ว
ครับ
เพราะว่ายา
เรนิต้าคลินิกเขาจัดรายการถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับท่านใดที่จะ
ใช่ซึ่งหลายคนอาจจะมีความกังวลว่านะครับการเอาโบท็อกซ์หรือว่าการเอาฟิลเลอร์เข้ามาในร่างกายนั้นมันจะเป็นอันตรายกับตัวเองหรือเปล่าซึ่งสมัยก่อนในยุคนู้นพี่บอกว่ายุคนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วยามันดีขึ้นหมอเก่งขึ้นนวัตกรรมมันเร็วขึ้นนะครับผมก็เป็นการเติมเต็มที่ก็มีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยกับร่างกายอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้ใต้โพสต์นะครับว่า เรนิต้าคลินิกจะทำ เขาเรียกอะไรนะความงามอย่างไรก็ติดตามกัน นะครับติดตามกันเดี๋ยวผมจะลงให้นะแล้วก็ลอง สอบถามเบอร์โทรกันต่างๆนะครับ
มันน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าโบท็อกซ์แล้วไปฉีดกับหมอกระเป๋าอะอันนี้ไม่เลิศนะ
ถูกผมเคยคิ้วไม่เท่ากัน
ใช่ไหม
นะครับผมแล้วก็ไปทำงานอีเวนต์หน้าแข็งแข็งจนแบบว่าตาแข็งอะไรไปหมดเลย
จนอยากฉีดตรงอื่นเลยใช่ไหม
จนอยากฉีดตรงอื่นอยากให้แข็งบ้างเพราะตรงอื่นมันอ่อนมานานแล้ว
แผล เนี่ยต้องระวังนะจริงๆบางคนนะแบบได้ดูคลิปพี่ออฟปองศักดิ์ไหมล่ะ
ว่า ใน TikTok ล่าสุดเลย
เป็นป๊อปอัพอ่ะใช่นั่นแหละหมอไม่ดียาไม่ดีไม่เลิศนะมันฉีดแล้วไม่เท่ากันไม่ไหวนะหมอต้องเก่งเก่งหน้าเราเก่งดูรูปหน้าคนไข้เก่งว่าคนไข้บางคนเนี่ยหน้าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเขาไม่เท่ากันก็ต้องแบบว่า
ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่
manage แล้วก็แบบว่าเวทให้เขาให้เท่ากันอย่างเงี้ยแต่คุณหมอที่เนี่ยเก่ง
ใช่ ใช่ครับผมนะเก่งจริงนะนี่คือยืนยันของคุณพิธีมาเมื่อวันก่อนนะครับผมก็เห็นความชัดเจน
หรือว่าถ้าเกิดยังกังวลว่าอุ๊ยไม่กล้าลงเข็มว่ามันหวาดเสียวว่า เราเป็นช่วงที่แบบว่า start up ในการที่อยากดูดีอยากสวยเพราะว่าเพื่อนเราทุกคนดูดีคนใน
ครับ
TikTok ดูดีคุณอย่าดูดีแค่ในฟิลเลอร์นะในฟิล
ในฟิลเตอร์
เตอร์ ในฟิลเตอร์อย่าดูดีแค่ในฟิลเตอร์ออกมาว้าตกใจอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับ
เราสวยประมาณนึงอยู่แล้วมันจะดีมากก็คือสวยด้วยแพทย์นี่แหละแล้วพอไป
ครับ
on filter ก็สวยเข้าไปอีกเวลาคนเห็นหน้าเราแบบหน้าสดๆจะได้ไม่ตกใจมากทีนี้ทำยังไงล่ะถ้าเราไม่อยากลงเข็มเริ่มต้นที่ทรีทเมนต์
ครับ
เนี่ยเป็นอะไรตอบโจทย์ที่ดีมากทำเครื่องทำอะไรแบบนี้ยกกระชับอะไรแบบนี้ดีมาก
ครับผมนะฮะเขามีตัว Derma Cool นะครับผมหรือว่าตัวเป็นตัว Smart Jet นะฮะที่เป็นแบบผิว
อ๋อตัวนี้ดีเดินมากคุณเพราะว่าอะไรคะบ้านเราเมืองร้อนเหมาะ
ใช่ ใช่ ครับผมนะฮะก็เป็นตัวกระตุ้นวิตามินใต้ผิวนะฮะก็ดีเป็นตัวทำให้ผิวนั้นดูอ่อนเยาว์มากขึ้นดูกระชับมากขึ้นดูเปล่งปลั่งมากขึ้น
ค่ะ ใครจะไปรอกินมะเขือเทศต้องกินประมาณ 4-5 คัน10 ล้อเลยนะ
ใช่ อันนี้ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที
เฮ้ยหรือว่ายุคนี้ฉีดผิวก็ได้นะใครอยากผิวใสผิว
ใช่ตอนนี้มีโปรโมชั่น
glow
ใช่มีโปรโมชั่นฉีดผิวด้วย
ฉีดได้ค่ะใช่
เขามีโปรครึ่งปีครับพี่6 เดือนเหมาไปเลยฮะในราคา 2,999 บาทพี่
โล ด
ครึ่งปี6 เดือนเหมาไปเลยฮะ
โลด
หรือว่าขนจักรแล้เมื่อช่วงนี้ผมเห็นแล้วพี่โอ้โหจักรแล้เนียนมากนะครับผมไม่มีขนพร้อมกับรูกระชับมากครับพี่
อย่ามัวแต่ใช้สันส้มไม่ได้นะคะเลเซอร์3
ใช่
ครั้งจบไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขนเหงื่อ
ครับ ครับ
หรือไม่ใช่ขนแค่จักรแล้นะ
ครับ
ขนตรงอื่นก็ได้
ใช่ได้ทั้งส่วนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น bikini line นะครับผมหรือว่าผู้ชายก็ได้หนวดเคราไม่อยากโกนเราก็สามารถเลเซอร์ได้นะครับผมเช่นพี่พิกกี้ก็มีการเลเซอร์นะครับผม
ค่ะ ถูกต้อง แล้วลดเหงื่อได้ด้วยนะจักรแล้นี่ก็คือฉีดลดเหงื่อได้เลย
ใช่ ถูกต้องรูกระชับด้วยจากรูกว้างๆรูขุมขนใช่ครับผมก็ทำให้กระชับมากขึ้นซึ่งบางคนนะบางคนผมนึกภาพออกเลยเพราะว่าบางคนนะจะมีเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มหนังไก่
หมายถึงรูขน หนังไก่
เป็นกลุ่มหนังไก่ถอดทุกวันเพราะผู้หญิงจะเริ่มการถอนของเอง
ไม่แล้วมันมีอยู่ยุคหนึ่งยุคเมื่อทุกคนใช้โรลออนเยอะๆแล้วมันเป็นสีคล้ำๆอ่ะ
อ่า
น่ากลัวมากสงสารเด็กยุคนั้นมากเลย
ใช่มันเป็นการแรงเงา
ฮะ
แรงเงาบางๆมัน
มันเป็นแบบใช้โดนหลอกให้ใช้โรลออนไงมันมีอยู่ยุคนึงที่แบบอุ้ยโรลออนขายดีขายดีแล้วพอใช้ไปปุ๊บจักรแลเป็นปื้นดำ
ใช่ ใช่มันมีแอลกอฮอล์
เลเซอร์ทำแล้วหายนะคะ
ใช่ครับผมนะฮะช่วยในเรื่องของการกำจัดขนตั้งแต่โคนจนถึงรากเลยแล้วก็ทำให้ใต้วงแขนดูมีความขาวกระจ่างใสด้วย
เฮ้ยเลเซอร์นี่ตรงนี้ได้ด้วยนะ
ได้
on head ได้ด้วยนะให้มันเป็นแบบสีชมพูนะ
ได้ ได้ได้นะครับผมตัวไดโอด
ได้นะได้ด้วยนะ ใช่พี่ไปยิงล่าสุดในก่อนขึ้นน่ะไปให้คุณหมอที่เรนิต้ายิงให้ยิงไม่โดน
ใช่ไดโอด ยิงไม่โดนโดนเลยครับ
พี่ไหลอยู่ที่นี่
<laughs> ไม่ไหลดูตรงนี้กระชับขนาดนี้พูดถึงเรื่องการไหลหุ่นดีขนาดนี้ทำไงพี่
on head ออกกำลังกาย
ครับ
ทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ให้เพียงพอวันละชั่วโมง
ครับ ซึ่งพี่เป็นคน
ดื่มน้ำแล้วก็หาหมอด้วยหาหมอได้สำคัญในปัจจัยหลัก
มันเป็นทางลัด
แต่อย่าลืมว่าต้องทานอาหารให้ครบ5 หมู่ออกกำลังกายนะแต่หาหมอเนี่ยอยากเชียร์เพราะว่าเป๊กเองหาหมอตลอด
ใช่
หาหมอแล้วชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทาครีมหาครีมดีๆทาหาหมอดีๆไว้ฉีดไว้ดูแลไว้ทรีทเมนต์วันนี้คุณไม่ต้องคิดแล้วเพราะว่าไปคิดมาให้คุณเรียบร้อยแล้วเรนิต้าจบเลยแล้วก็มาเปิดสาขานี้ที่แรกนะคะในบุรีรัมย์แล้ววันนี้ยิ่งเลิศเพราะว่าอะไรวันนี้โปรโมชั่นดีและปังราคาคือแบบ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับ ดีมาก
วันนี้ใครซื้อคือสวยอะสวยไปได้อีกปีนึงโดยราคาหลักหมื่นไปบอกงี้เลย
ครับ ใช่
ไม่แตะแสนด้วยเอาจริงนะหน้าเป๊กไปทำครั้งหนึ่งนะ PRP หรืออะไรก็ตามนะเวลาดึงขึ้นมาทีนึงแบบอะไรเงี้ยเป็นแสนนะกรุงเทพอะแต่ตรงเนี้ยจริงๆเรนิต้าเขาก็ราคานั้นแต่ว่าวันนี้ทุบเคาะมาให้แล้วราคาดีมากสวยได้ในราคาไม่แตะแสนนะอยู่แค่หลักหมื่นแล้วแต่คนคุณจะซื้ออะไรเริ่มต้นที่หลักพันไปถึงหลักหมื่นเลือกซื้อได้เลยซื้อไว้เยอะๆแล้วเขาไม่จำกัดปีด้วยนะคุณทำไปเลยค่ะสบาย
RB ครับ ใช่ ครับ ชอบมากครับผมครบถ้วนหมดเลยนะ
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับผมปรบมือให้กับพี่เมกกี้นี่นะครับโอ้
วันนี้ขอให้มีความสุขนะ
ยัง
ยังให้อยู่ต่ออ๋อค่ะได้เลย
อยู่ครับผมอ่ะโอเคในฐานะที่พี่กี้นะครับผมมาที่นี่แล้วก็เป็นการ grand opening นะครับผมครั้งแรกของบุรีรัมย์แล้วก็ทางผู้บริหารนะครับผมก็นะครับอยากจะให้
ค่ะ
เขาเรียกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณก็แล้วกันแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะให้พี่เบกกี้นะครับได้อวยพรแล้วก็ให้กับทางผู้บริหารแล้วก็ทาง Renita Clinic นะครับผมสำหรับครั้งนี้ด้วยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการอวยพรนะคะเป๊กว่าเรนิต้าเนี่ยเขามีหลายคลินิกแล้วเป๊กว่าตอนนี้เขามั่นคงที่สุดจะมั่นคงแล้วคำอวยพรที่เป๊กอยากจะมอบให้เรนิต้าวันนี้เลยก็คือว่า
ครับ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์เปิดใจกับวันเปิดตัววันนี้เปิดใจลองใช้เรนิต้าดูฝากเรนิต้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ด้วยเราจะสวยไปด้วยกันเป๊กบอกได้เลยว่าเรนิต้าเป็นคลินิกที่มั่นคงเชื่อถือได้
ครับ
และมีหลายสาขามากๆเขาอยู่มานานมากๆแสดงว่าเขามั่นคงอยู่แล้วฝากความสวยตรงนี้ได้ฝากเรนิต้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากถึงผู้บริหารด้วยนะคะขอให้เรนิต้าราคาดีอยู่คู่กับคนบุรีรัมย์อยู่ประคองความสวยของสุภาพสตรี
ครับ ครับ
และความดูดีของสุภาพบุรุษแบบนี้ไปยาวๆขอบคุณแทนคนบุรีรัมย์ด้วย
โอ้
ค่ะ
น่ารักมากอ่ะพี่เมื่อกี้ครับมาที่นี่เราใช้เวลาอยู่นี่ประมาณชั่วโมงกว่านะ
จริง ค่ะ
ครับผมสาวๆอาจจะหรือว่าหนุ่มๆนะครับผมว่าแม่พี่น้องอาจจะยังไม่หายคิดถึงสามารถติดตามผลงานตรงไหนได้บ้างแพลตฟอร์มไหนได้บ้าง
โอ้ฝากเลยทุกช่องเลยนะคะเปิดเจอก็ฝากดูด้วยนะ Workpoint ช่อง 3 ช่อง 7 ช่องวันนะคะก็ช่องหลักตรงนี้มีทุกที่เลยมีหลายรายการมากฝากด้วยค่ะ
ครับ ครับผมโอ้โหแล้วก็เปิด
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ครับ
อีสานซอมบี้พี่คุณพีทพัชระเป็นพระเอกกับคุณออกแบบเป็นนางเอกมีเป๊กมีคุณต้นหอมมีพี่บอยเล่นด้วยกันแล้วก็มีดาราอีกข้างเลยคุณตุ๊กกี้ก็เล่นด้วยแล้วก็คุณแจ็คแฟนฉันก็เล่นด้วย
ครับ ครับ ครับ
เรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้รวมคนดีไว้ทั้งเรื่อง รวมคนดีไว้
ใช่ คนดีใช่ดีจริงต้องไปดูว่าดีไง
ต้องดู แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอีสานซอมบี้นะพี่พัชระหล่อจะตายแล้วเขาได้ M39 นะค่ายหนังค่ายดีมากแล้วคนเขียนบทเรื่องนี้บอกได้เลยเขาเขียนรถไฟฟ้ามาหาเธอเขียนอะไรหลายๆเรื่องที่ดังๆอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงเลยที่น่าดูเตรียมเก็บตังค์ไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะ
โอ้โห
ซื้อตั๋วไปดูซื้อตั๋วไปดูเชียร์ให้ดู
สำหรับที่นี่นะจริงๆภาพยนตร์ที่ออกมาแต่เรื่องนึงทะลุ100 ล้านเกือบทุกเรื่องนะโอเคนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะฝากติดตามพี่เป๊กกี้ด้วยนะครับผม
ใช่ ค่ะ
ครับขอบคุณครับต่อจากนี้ครับผมเดี๋ยวจะมีนะครับของที่ระลึกนะฮะจากทางผู้บริหารครับผมที่วันนี้ที่ให้เกียรตินะครับผมมาร่วมงานในครั้งนี้กับทางแบรนด์ของเรานะครับโอเคครับผมตอนนี้ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพและมอบของที่ระลึกให้สำหรับพี่เป็กกี้ ศรีธัญญาครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณมาริโอ ครับผมซึ่งท่านเป็น Area Manager นะครับของทาง Renita Clinic ครับ ซึ่งเป็นคนดูแล7สาขาครับไม่ว่าจะเป็นสาขาบุรีรัมย์ที่นี่ครับ หรือว่าจะเป็นสาขาเพชรบูรณ์ครับ ชัยภูมิ101ลพบุรีโคราชครับแล้วก็สาขาล่าสุดเลยก็คือสุพรรณบุรี ครับผมอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณทิติรัตน์อ่อนศรีครับซึ่งท่านเป็นผู้จัดการทั่วไป Taweekit Supercenter ครับ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมกับผู้บริหารจากทางเรนิต้าและพี่เป๊กกี้ครับ เชิญครับแต่พี่เป๊กกี้อยู่ตรงกลาง พี่เป๊กกี้อยู่ตรงกลาง แต่พี่คุณโอ้ครับผม ครับผมขอบคุณครับและขอขอบคุณคุณพิธีรัตน์มากนะครับผมที่ให้เกียรติมาถ่ายภาพครับคุณโอ้และก็พี่พิกกี้ยังอยู่ ครับผมขอบคุณมากครับผมในความน่ารักที่ให้ทางเรนิต้านะครับผมเราได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ครับแล้วต่อไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งภาพครับผมขออนุญาตเรียนเชิญ Assistant Manager ครับผมจากทาง Renita Clinic ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณฟูโตครับคุณฟลุ๊กครับคุณนิชชี่คุณนกกี้คุณไกส์และคุณโบครับขึ้นถ่ายภาพร่วมกับพี่เป็กกี้ ศรีธัญญาครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ Assistant Manager ครับผม Assistant Manager ครับผมขึ้นถ่ายภาพตอนนี้ครับ มีไหมครับ อ่ะถ้าไม่มีไหมมีไหมครับมีไหม ครับผมคุณนกซี่ครับคุณนกกี้ คุณฟลุ๊กครับ คุณนิชชี่ครับ คุณฟูโตครับ คุณโบครับ ขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ สำหรับความน่ารักนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เป็กกี้ แล้วก็ทีมผู้บริหารทุกท่านนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้พร้อมกับมอบโปรโมชั่นพิเศษมอบให้สำหรับนะครับพี่พ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับผมได้มีผิวหน้าที่สวยอย่างที่พี่เป็กกี้บอกไปนะฮะยุคนี้เราต้องดูแลตัวเองครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านครับขอขอบคุณผู้บริหารนะครับผมและขอขอบคุณพี่เป็กกี้ ศรีธัญญา ขออนุญาตเชิญพี่เป็กกี้นะครับผมถ่ายภาพกับลูกค้า VIP นะฮะที่ backdrop อีกหนึ่งครั้งนะครับผมขอบคุณมากครับ